ทำไมวันนี้มืดค่ำเร็วจังเลยแฮะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงน่ะ
เจ้าโบบอกว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับขึ้นไปข้างบนร้านคาเฟ่แมวเหมียวแล้วนะ
อ๋อแล้วไปทำไมอีกอ่ะ
ก็อาจารย์มะเหมียวบอกให้กลับขึ้นไปด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออใช่จริงด้วยอาจารย์มะเหมียวโทรมาเมื่อกี้นี้แต่แบบว่าพี่ฝนฟังไม่ถนัดเท่าไหร่เขาโทรมาว่ายังไงนะพี่เอก
ไม่ได้ยินเหมือนกันเพราะว่าลมที่อยู่หลังรถนะเสียงดังมากๆเลย
งั้นเดี๋ยวเรากลับไปหาอาจารย์มะเหมียวก่อนก็แล้วกันเอาพี่สาวคนสวย
เป็นยังไงบ้างครับน้องแมวที่เอามาส่งสบายดีไหมเอ่ย
สบายดีมากเลยจ้ะแล้วที่สำคัญอาจารย์มะเหมียวเขามาส่งอาหารแมวตั้งห้าลังด้วยนะเนี่ย
ดีจังเลยนะอาจารย์มะเหมียวมาส่งแล้วแล้วทำไมยังต้องให้เรากลับขึ้นไปอีกอะ
ส่งตั้งห้าลังทำไมส่งเยอะจังเลยน้องแมวเหมียวตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
หรือว่าเขาจะส่งผิดอ่ะ
เออเออใช่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเรารีบกลับไปที่คาเฟ่แมวเหมียวกันดีกว่า
นั่นไงเขายืนรออยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
โอ้โห รถก็ไม่ค่อยจะดีแล้วตอนเนี้ยล้อหลุด
เป็นไงบ้างพี่ฝน
รถล้อหลุด
นั่นไงอาจารย์มะเหมียวอ่ะ
<laughs> มาถึงอย่างปลอดภัย
โหอาหารแมวเป็นสิบลังเลย
ทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ
ขนมาทีเดียวเลยเหรอเนี่ย
แล้ววันนี้พวกเราจะได้กลับบ้านกันหรือเปล่าเนี่ย
คงไม่ต้องขนแล้วละมั้งอันนี้อาจจะมีไว้ให้สำหรับที่นี่อ่ะ
อ๋อเออใช่เนอะอาจารย์มะเหมียวพวกเรามาถึงแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้วครับอาจารย์มะเหมียว
ถ้าครบแล้วก็ดีแล้วล่ะครับมะเหมียวเพราะฉะนั้นเรารีบไปกันดีกว่านะครับมะเหมียว
ยังไปไม่ได้นี่ครับ
อ๋อฮัลโหลฮัลโหลใครโทรมาครับมะเหมียว
ฮะใครโทรมาแล้วครับอาจารย์มะเหมียว
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับอ๋อได้เลยครับได้เลยครับไม่มีปัญหาน้องแมวนะครับได้เลยครับมะเหมียวคุณลุงไม่รู้ครับช่วยบอกเขาหน่อยครับมะเหมียว
คือว่าเจ้าของก็ให้ตามหาน้องแมวที่คล้ายๆกับปุ๊กปิ๊กอะครับ
น้องแมวที่คล้ายๆกับปุ๊กปิ๊กอย่างนั้นเหรอ
ต้องเป็นเจ้าหมอนั่นแน่ๆเลยที่หน้าตาหล่อเหมือนฉันน่ะ
อืมอ๋อเข้าใจแล้วน้องแมวสีขาวดำ แต่ว่าเราไปส่งกันครบหมดแล้วนี่นา
แต่ว่าน้องแมวตัวนั้นพวกเราไม่ได้อุ้มไปนะพี่ฝน
หรือว่าเขาจะแอบวิ่งเล่นอยู่แถวนี้หรือเปล่าเหมียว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 
ถ้าอย่างนั้นคงต้องออกตามหากันแล้วล่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายช่วยตามหาแถวนั้นหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะดูบริเวณข้างหลังนี้นะ
เดี๋ยวฉันดูให้ว่าแต่ว่าเจ้านั่นน่ะไปไหนกันนะ
หาไม่เจอเลยแฮะ พี่สาวคะเห็นน้องแมวเหมียวสีขาวดำที่หน้าตาเหมือนปุ๊กปิ๊กไหมคะ
ยังไม่เห็นเลยนะจ๊ะว่าแต่ว่าวันนี้ยังไม่เจอเลยนะ
แย่แล้วแบบนี้ไม่ดีแล้วล่ะพวกเรา
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลองไปหาข้างล่างดูดีไหมข้างหลังข้างหลังคาเฟ่นะจ๊ะ
ข้างหลังคาเฟ่งั้นเหรอคะ
ใช่แล้วเขาชอบเก็บเนื้อเก็บตัวด้วยนะ
เขาอยู่ด้านหลังนี้หรือเปล่าใต้ต้นไม้มีไหมน่ะ
ท่าทางจะต้องลองหาดูทั้งหมดแล้วล่ะพี่ฝน
ใต้ต้นไม้แถวนี้ไม่มีแฮะ
บู
ว่าว่าไงนะพวกปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าควันเยอะขนาดนี้ดมกลิ่นอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ก็ไม่มีทำยังไงดีพวกเรา
อืม
หายไปซะแล้วเหรอ
ลองไปดูข้างหลังตรงที่โบดูอยู่ไหมพี่ฝน
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เจ้าของของเขาจะต้องเป็นห่วงอย่างแน่นอน
อาจารย์ว่าเหมียวครับเราตามหาเขาไม่เจอครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปส่งอาหารแมวทั้งหมดสองร้อยลังนะครับได้เลยครับมาเหมียว
ฮะอาจารย์จะไปส่งอาหารแมวอีกแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฝากด้วยกันแล้วกันนะครับตอนนี้เจ้าของก็คงตามหาแย่เลย
เออฝากด้วยนะครับสองร้อยห้าสิบครับไม่ใช่สองร้อยครับอาจารย์มะเหมียว
งั้นเหรอครับวันนี้ทำไมเขาถึงได้สั่งอาหารแมวกันเยอะจังเลยสองร้อยห้าสิบนะครับมาเหมียว
ดูท่าทางวุ่นวายน่าดูเลยนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เราจะต้องออกตามหาน้องแมวเหมียวสีขาวดำแล้วล่ะ
จะไปอยู่ที่ไหนได้เพียกว่าอยู่ในนี้แหละ
ทำไงดีถ้าเราไม่เจอเขาแล้วก็เจ้าของเขาคงจะคิดถึงน่าดู
บูบูบู
พวกปิ๊กมาเร็วๆหน่อยช่วยฉันตามหา
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
หรือว่าเขาจะอยู่ข้างบนหลังคาหรือเปล่า
บนหลังคาพี่เอกมองแล้วไม่มีนะ
หรือว่าอยู่ในคาเฟ่แมวหรือเปล่า
ลองเข้าไปดูในคาเฟ่แมวกันเถอะ
เขาอาจจะแอบหลับอยู่แถวแถวด้านในก็ได้นะ
ไปนอนอยู่ใต้เสื่อหรือเปล่า
ไปนอนอยู่ข้างบนกำแพงผนังตรงไหนไหมอ่ะ
ลองดูซิพี่ฝน
นี่ไง ที่กระโดดแมวเหมียวไม่เจอ ที่นอนกล่องตรงนี้ก็ไม่เจอ
ใต้โต๊ะนี่ก็ไม่มีนะ
บนหลังคาก็ไม่มีแห
บนสะพานแมวไม่มีด้วยพี่ฝน
บนสะพานแมวฝั่งนี้ไม่มีหลังคา ฝั่งนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
เจ้าหมอนั่นหายไปไหนกันนะ
หาไม่เจอทำไงดีพวกเรา หรือว่าเขาจะอยู่ด้านหลังคาเฟ่หรือเปล่า
มองลำบากพี่ฝนนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้อ อะเด เดี๋ยวก่อน พวกนายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่า
มีเด็กผู้ชายนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หนึ่งคนพี่ฝน
พวกพิกนายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นใช่ไหมอ่ะ
ฉันเห็นแล้วนะแต่ว่าทำไมฉันรู้สึกแปลกๆกับเด็กคนนี้จังเลย
คือว่ามาทำอะไรอยู่แถวนี้ล่ะจ๊ะค่ำมืดแล้วแล้วบ้านอยู่ไหนอย่างนั้นเหรอ
ผมผมตามหาแมวอยู่นะครับ
อะตามหาแมวเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับแมวของผมตัวสีขาวดำครับ
แมวตัวสีขาวดำหรือว่าจะเป็นน้องแมวที่หน้าตาเหมือนปุ๊กปิ๊กหรือเปล่าเนี่ย
จะต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าตามหาแมวพี่ฝนกับพี่เอกแล้วก็บอกปุ๊กปิ๊กก็ตามหาเหมือนกันงั้น อืม เขาชื่อว่าอะไรเนี่ยพวกเรา
ครับเออตามหาน้องแมวให้ผมก่อนนะครับผมตามหามาสองชั่วโมงแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ตามพี่ๆมาก็แล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณครับผม
แถวนี้ไม่มีแฮะ
ไม่มีจริงๆด้วยนะ
หรือว่าจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่ามาทางนี้แล้วเข้านั่นไงมีทางเดินไปด้านหลังอยู่ด้วย
ตรงนั้นไม่น่ามีใครเดินไปหรอกนะพี่ฝน
น้องตามมาหรือยังน่ะ
ตามมาแล้วครับพี่ครับ
ทางนี้จ้ะทางนี้วิ่งตามมาได้เลยนะ
รอก่อนครับผม
อืมแถวนี้ไม่มีถ้าจะให้ดีที่ด้านหลังตรงนี้มีทางเข้าไปอยู่แต่แบบว่าจะต้องระวังให้ดีเดินตามพวกพี่มาให้ทันนะคะ
พี่ฝนต้นไม้นี่มันเยอะมากระวังเดินไปชนไปเกี่ยวอะไรเข้านะ
อ่าได้เลยพวกพี่เอ้าพวกพี่นั่นนายชนต้นไม้แล้ว
ฉันชนได้ไงฉันโดนอุ้มอยู่
นี่ไงนายเดินชนต้นไม้เฉยเหรอ
พี่ฝนต่างหากที่เป็นคนชนน่ะ
<laughs> ทำไมต้นไม้ล้มง่ายจังพวกเรา
พี่ฝนตรงนี้ต้นไม้นี่ระวังด้วย
ด้านหลังนี้ไม่มีจริงๆแฮะ
ว่าแต่ว่านะพี่ฝนนะ
ว่าแต่ว่าเรื่องอะไรเหรอพวกปิ๊ก
ทำไมฉันรู้สึกเหมือนกับว่า มีใครมองลงมาจากด้านบนเลย
ฮะ มีใครมองลงมาจากด้านบนนายหมายความว่าไงนะ
ทางนู้นครับผมมองเห็นอะไรบางอย่างครับคุณพี่
เดี๋ยวก่อนนะน้องเขาบอกว่าเขามองเห็นอะไรบางอย่างไหนอ่ะ
ข้างบนนู้นเลยครับ
บนต้นไม้เหรอ
ใช่แล้วครับ
อ๋อหรือว่าจะเป็นน้องแมวเหมียวสีดำหรือเปล่า
ก็คงเป็นไปได้แล้วนะพี่ฝนนะ
แมวเหมียวสีขาวดำเขาอาจจะแอบอยู่บนต้นไม้แล้วเราก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นมาเร็วเข้าเรารีบไปตามหาน้องแมวตัวนั้นกันดีกว่า
บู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 
บุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่ารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้พี่ฝน
แปลกๆยังไงอย่างนั้นเหรอ
บู
มาเร็วเข้านะโบ
เจ้าโบบอกว่ารู้สึกรู้สึกยังไงไม่รู้เหมือนขนลุกเลยอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวให้ให้น้องผู้ชายคนนั้นเขาตามมาด้วยก็แล้วกันนะตามพี่มาติดๆเลยนะ
ฉันว่าเจ้าโบต้องกลัวผีแน่เลย
จะมีผีได้ยังไงโบ
<laughs> ไม่มีหรอกแค่ต้นไม้นะมันรกไปหน่อยเท่านั้นเองด้านหลังอ่ะ
ใช่ใช่นี่นี่ไง เหมือนฉันมองเห็นอะไรบางอย่างจริงๆเหมือนกันแฮะ
พี่ฝนเห็นอะไรเหรอ
นั่นไงพี่หวนเจอแล้ว
ไหน
นั่นไงบนต้นไม้
ยังไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหนของพี่ฝนเนี่ย
บนต้นไม้นี่ไงบนต้นไม้ต้นนี้น่ะ
อ้าวจริงด้วยนั่นไง
นั่นไงน้องแมวเหมียวสีขาวดำถ้าอย่างงั้นทุกคนรอที่นี่ก็แล้วกันนะพี่หวนจะปีนขึ้นไปเอง
ฉันว่าแปลกๆชอบกลนะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไม่ต้องกลัวนะจ้า
เมียว
นี่ไงจริงด้วยเจอแล้ว
เมียว
ทำไมร้องแปลกๆ
เจ้านั้นร้องแปลกๆตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วเขาบอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
เมีย
ปุ๊กปิ๊กแปลภาษาให้ฉันหน่อย
ฉันพยายามจะฟังอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะพูดช้ามากเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนลงไปข้างล่างก็แล้วกันเอา แล้วน้องผู้ชายคนนั้นไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ตามมางั้นเหรอ
ไม่ได้ตามมาได้ยังไงเมื่อกี้บอกให้วิ่งตามมาไง
นั่นน่ะสิเขาอยู่ตรงไหนกันนะ
ปุ๊กปิ๊กนายยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแปลกๆด้วย
เห็นอะไรบางอย่างอย่างนั้นเหรอ
นั่นน่ะสิอะไรบางอย่างอะ
แล้วน้องผู้ชายคนนั้นเขาหายไปไหนกันแล้วล่ะ
หรือว่าไม่ได้วิ่งตามเรามาจากตรงข้างล่างอะพี่ฝน
งั้นมาทางนี้เร็วเข้า เขาอาจจะหกล้มอยู่แถวไหนก็ได้นะ
ต้องรีบวิ่งไปช่วยแล้วล่ะนะ
นี่ไงนี่ไง อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่เห็นเลยอะ
ไม่เจอ ไม่มี หายไปเฉยเลย
โบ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 
พวกปิ๊กบอกว่าไง
เจ้าโบบอกว่ารู้สึกขนลุกกลัวอีกแล้ว
นายจะกลัวอะไรมากมายนี่เราอยู่กันร้านแคทคาเฟ่นะมีแต่น้องแมวแล้วก็พวกเราแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว
มาพวกปิ๊กเรารีบออกตามหาน้องผู้ชายคนนั้นกันดีกว่า
ตามมาเลยเจ้าแมวขาวดำหรือแมวดำขาวเนี่ย
แมวขาวดำแมวดำขาวเหมือนกันทั้งนั้นแหละนะ
อ่าจริงด้วยสินะยังไงก็มีแค่สีขาวกับสีดำ
มาเร็วมาเร็วเข้า น้องคะน้องผู้ชายคนนั้นไปไหนแล้วคะพวกพี่ตามหาอยู่
จริงสิน้องเขาชื่ออะไรยังไม่ได้บอกพวกเราเลยนี่นา
ใช่มัวแต่ออกตามหาน้องแมวอยู่เลยไม่ได้ถามชื่อเลย
รถก็จอดขวางทางอยู่เนี่ยพี่ฝน
น้องคะน้องน้องอยู่ไหนคะ
ไม่มีนะตรงนี้ก็ไม่มีเขาไปไหนของเขาน่ะ
ตรงนี้ไม่มี อยู่ข้างหลังต้นไม้นี้หรือเปล่า
ไปข้างหลังได้ไงจำได้ว่าตอนนั้นน่ะวิ่งตามเรามาแล้วนี่นา
ก็ใช่ไงด้านหลังต้นไม้นี่ไง นี่เราวิ่งอ้อมมาก็ไม่เจอนะเนี่ย
โบ
แต่เดี๋ยวก่อนเอาแล้วน้องแมวนั่นหายไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ตามมาด้วยเหรอ
เอาก็เมื่อกี้วิ่งตามมาไม่ใช่เหรอ
ฉันว่าเจ้านั่นวิ่งช้าอยู่นะพี่ฝน
จริงเหรอ
จริงอ่ะ
แย่แล้ว ตกลงตอนนี้เขาหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
จริงด้วยเลยหายไปทั้งคู่เลยคราวนี้
ทำไงดีไปดูที่ด้านหน้าคาเฟ่แมวเหมียวกันดีกว่า เอ้า นั่นไง เจอแล้ว
พี่ฝน
ฮะเจอแล้วนี่เบอร์พี่เอกพี่หวนเจอน้องน้องผู้ชายคนนั้นแล้ว
บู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 
อะไรนะโบ
ใช่ไหมเจ้าโบฉันว่าต้องใช่แน่ๆ
ต้องใช้เรื่องอะไรพวกนายคุยเรื่องอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
ก็เมื่อกี้ตอนที่พี่ฝนวิ่งออกมาน่ะฉันบังเอิญหันไปเห็น น้องผู้ชายคนที่อยู่บนรถนั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ก่อนหน้านั้นน่ะเขาไม่ได้เป็นเด็กผู้ชาย
แล้วเขาจะเป็นอะไรได้แล้วทำไมเขาขึ้นไปยืนอยู่บนรถเหมือนน้องแมวเหรอ
ถูกต้องเพราะเขาคือแมวขาวดำนั่นไงเล่า
มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงปุ๊กปิ๊ก
เอาก็ฉันเห็นน่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน ทำไม ทำไมเขาลอยได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแย่แล้ว หรือว่า
แย่แล้ว
แย่แล้วหรือว่าหรือว่าเขาจะเป็นแมวเหมียวแมวเหมียวกับน้องผู้ชายเขาแปลงร่างได้หรือเปล่า
บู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 
เดี๋ยว ฉันเริ่มสับสนแล้วเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเขาบินขึ้นไปสูงมากเลยเขาจะบินไปไหนอ่ะ
พี่เอกคิดว่าแบบนี้นี่ใช่แล้วแหละชัวร์แน่นอน
ใช่เลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่เลยคนที่ไหนบินขึ้นไปอย่างนั้นได้
โอ้โหแล้วบินขึ้นไปสูงแบบนั้นเขาจะบินไปไหนนะพวกเรา
ไม่รู้เขาจะบินไปดักหน้าพวกเราหรือเปล่ารีบหนีเร็วเข้าพี่ฝน
นี่นี่วิ่งเข้ามาในอุโมงค์เขาไม่วิ่งตามมาแล้ว
เขาไปแล้วเรารอดแล้วใช่เปล่า
ใช่เราน่าจะรอดแล้วล่ะ
ฉันว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าฉันไม่เห็นเขาแล้วนะ
ไม่เห็นได้ไงตอนนี้เขาลอยอยู่ข้างหน้าพวกเราเนี่ย
เอาจริงด้วยเขาลอยอยู่ข้างบนนี่หรือว่าเขาจะตามพวกเรากลับบ้านหรือเปล่า
บู